From the brain that I make, every trick that I break, they got treated the same way. Always strong, never take. Pow, pow, what you get?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับจอม rpcc ก็สวัสดีครับผมจะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า เอ็ม จี ห้า นะทุกคนเนาะตัวนี้ได้เป็นตัวสีแดงนะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นก็คือ เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า X SUNROOF คันนี้ของเราเลยนะทุกคนเนาะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัวหน้าใหม่แบบนี้นะ ตัวรถนะครับบอกเลยว่าออปชั่นโคตรครบจัดหนักจัดเต็มนะทุกคนเนาะอย่างแรกเลยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับไฟด้านหน้านะมีไฟ daytime running light มาให้นะทุกคนแบบนี้นะครับมีไฟ projector lens นะสิ่งนี้นะครับเนาะและที่สำคัญตัวนี้เป็นไฟออโต้ด้วยเนาะตัวล้อแม็กนะครับอันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยสี two-tone นะครับสีเทาดำแบบนี้เนาะอันนี้ก็ตัวขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะนะครับอ่ะถัดไปนะครับเป็นสองตัวกระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะเป็นตัวไฟเลี้ยวมาให้ที่สำคัญเป็นตัวกล้องเลยเนาะเห็นไหมเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเป็นระบบ Smart Keyless Entry นะทุกคนเนาะสามารถกดปุ่มนี้เพื่อล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะครับและด้วยของตัวภายในคันนี้นะครับภายในนะทุกคนเนาะก็จะเป็นเบาะนะครับหนังเรียบร้อยนะครับเบาะจะเป็นเบาะสีดำขาวแดงแบบนี้นะตัดกันสวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะคนขับจะเป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะทุกคนเนาะพวงมาลัยพวงมาลัย multifunction นะครับมีตัวจอ touch screen มาให้แบบนี้รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับทุกคนเนาะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือนะครับเป็นมือไฟฟ้านะทุกคนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีตัวซันรูฟมาให้อีกด้วยนะครับแบบนี้เลยถัดมาทุกคนในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับคันนี้ทุกคนเนาะก็นั่งกว้างนั่งสบายนะนี่เป็นเก๋งไซส์กลางนะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้อีกด้วยนะทุกคนเนาะใครที่อยากได้รถเก๋งไซส์กลางเอาไปใช้งานทุกคนไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองขับออกต่างจังหวัดคันนี้น่าใช้งานนะทุกคนเนาะนี่นะครับแบบนี้เลยในส่วนของตัวด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆแบบนี้นะครับเนาะมีตัวแปกเป็ดแบบนี้มาให้ด้วยนะเห็นไหมสปอยเลอร์ปักเป็ดนะแบบนี้นะครับสวยๆเลยเนาะ เอ็ม จี ห้า iSmart นะทุกคนเนาะแสดงความเป็นตัวท็อปนะครับถัดไปดูจากตัวห้องเครื่องของเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้กันบ้างครับทุกคนเนาะว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะทุกคนเนาะในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะทุกคนเนาะหน้าตาตัวห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตัวรถก็รับประกันให้อยู่แล้วนะทุกคนว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเนาะที่สำคัญรถคันนี้นะครับทุกคนที่สำคัญเลยนะคันนี้ตรวจสอบรถดนใจมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านการตรวจสอบจาก Goo Inspection มาให้นะครับใครจะเอาสแกน คิว อาร์ Code ไปสแกนก็สามารถสแกนได้เลยเนาะรถได้ห้าดาวแน่นอนนะครับคันนี้นะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยมีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ